สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่นานาพยากรณ์ Channel นะคะ และนี่ก็เป็นคลิปพิเศษนะคะที่นานาจะมาสาธิตวิธีการดูดวงนะคะด้วยตัวเองแบบแม่นยำแล้วก็ไม่ต้องง้อหมอดูด้วยนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องมีนะคะในการดูดวงครั้งนี้นั่นก็คือวันเดือนปีเกิดและที่สำคัญนะคะเวลาเกิดของคุณนั่นเองนะคะ แล้วก็ต้องมีโปรแกรม ไลน์ แอดด้วยนะคะ หรือว่าแอปพลิเคชัน ไลน์ นั่นเองนะคะ ซึ่งนานาเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยใช้กันอยู่แล้วนะคะ ถ้าเป็นคนไทยนะคะ ต่อมาค่ะ ให้คุณเนี่ยนะคะ เพิ่มเพื่อนนะคะ เข้าไปที่ แอท ซินแสนะคะ Z I N Z A E นะคะ เมื่อเพิ่มเพื่อนแล้วเนี่ยนะคะ เข้าไปดูในแอปเนี่ยนะคะ ก็จะเห็นว่าเขาจะให้กรอกรายละเอียดนะคะ คุณก็กรอกไปเลยค่ะ วันเดือนปีเกิดนะคะ เวลาเกิดนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมใส่เวลาเกิดนะคะ สำคัญมากเลยนะคะ เพื่อที่จะหาลัคนาที่แท้จริงของคุณนะคะ เพื่อความแม่นยำนะคะ เพิ่มขึ้นอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ เมื่อใส่ข้อมูลครบแล้วนะคะ อย่าลืมใส่โค้ดเชิญค่ะ โค้ดเชิญ เอ็น เอ เอ็น เอ ที นะคะ โค้ดเชิญนี้มีความสำคัญอย่างไรนะคะ โค้ดเชิญนี้เนี่ยนะคะ ก็จะทำให้คุณเนี่ยได้รับสิทธิ์ดูดวงฟรี หนึ่ง เดือนเต็มเลยนะคะ ดูดวงแบบรายวันนะ เพราะว่าบางทีเนี่ยการที่เราดูดวงกับหมอดูนะคะ เขาไม่ได้มาบอกทุกวันนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าแอปซินแสบาร์โค้ดชีวิตเนี่ยนะคะ สามารถทำได้นะคะ สามารถแจ้งเตือนเนี่ยบอกรายละเอียดนะคะว่าวันนี้คุณต้องระวังเรื่องอะไร หรือว่าจะมีโชคเรื่องอะไรบ้างนะคะ ก็เมื่อครบแล้วนะคะ กรอกข้อมูลครบทุกอย่างแล้วนะคะ ใส่โค้ดเชิญค่ะ กดผูกดวงค่ะ แล้วแค่นี้นะคะ ก็เรียบร้อย คุณก็จะได้ดูดวงแบบส่วนตัวนะคะ โดยเฉพาะเจาะจงสำหรับคุณนะคะ โดยที่ไม่ต้องง้อหมอดูเลยค่ะ เอาละค่ะ คลิปนี้นะคะก็ทำมาเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยนะคะ สามารถดูดวงด้วยตัวเองได้นะคะ โดยไม่ต้องง้อหมอดูและที่สำคัญฟรีด้วยนะคะ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ